สวัสดีครับแนวข้อสอบขั้นพื้นฐาน เรื่องปริมาณสารสัมพันธ์ช่วงที่สาม ระหว่างข้อที่ยี่สิบเอ็ดถึงข้อที่สามสิบนะครับมี สูตรอะไรที่ต้องใช้ในขั้นพื้นฐานอะไรบ้าง นะครับ เราจะต้องรู้และจดจำท่องสูตรให้แม่นใช้ให้คล่องแล้ว สิ่งที่นักเรียนจะพลาดอย่างเดียวต่อไปก็คือ คิดเลข ซึ่งนักเรียนก็ต้องระมัดระวังเองนะครับ เรามาดูครับในข้อที่ยี่สิบเอ็ดกัน นะครับ หรือยี่สิบเอ็ด เขาบอกว่าสารละลายโพแทสเซียมเปอร์แมงกาเนตเตรียมจากเปอร์แมงกาเนต เก้าสิบสี่จุดหก กรัม มาผสมกับน้ำสี่ร้อยกรัม สารละลายนี้มีความข้นกี่โมลต่อกิโลกรัมหรือกี่โมลแล้ว เราก็จะเห็นได้ว่า ความข้นนี้เป็นสัดส่วนตัวถูกต่อตัวทำเป็นความข้นเดียวที่ตัวถูกต่อตัวทำทุกความข้นอื่นเป็นตัวถูกต่อสารละลายทั้งนั้นเพราะนั้นต้องระวังให้ดีนะครับ ความผิดพลาดอาจจะเกิดขึ้นได้ง่าย ประการแรกต้องหาโมลก็เอาน้ำหนักหารด้วยมวลโมเลกุลก็ได้ออกมา ศูนย์จุดหก โมล น้ำต้องทำให้เป็นกิโลกรัมก็ ศูนย์จุดสี่ กิโลกรัม เพราะฉะนั้น เราก็เอา ศูนย์จุดสี่ ศูนย์จุดหก หารด้วย ศูนย์จุดสี่ ออกมา หนึ่งจุดห้า โมลแล้ว M เล็กเป็นสัญลักษณ์หรือเป็นชื่อย่อของคำว่า โมลแล้วนะครับหรือโมลต่อกิโลกรัม เมื่อได้อันนี้เราทำเป็นตามหน่วยที่เราต้องการตัวเลขมันก็น้อยการหารเลขก็ผิดพลาดน้อย นะครับเพราะฉะนั้นก็เลือกเอานะครับว่าระหว่างการจะนำตัวเลขนั้นไปใช้เลยรวม ยำใหญ่ โอกาสพลาดมันมีแต่ถ้าทำ เป็นชุดชุดชุดแบบนี้ตัวเลขมันน้อยโอกาสผิดมันก็ น้อยตามไปด้วยนะครับ มันก็เลือกเอานะครับครูเป็นผู้เสนอวิธีการ หรือวิธีทำไม่ได้เป็นผู้ที่บังคับให้นักเรียนต้องทำนะฮะเมื่อนักเรียน เข้าใจตรงไหนหรือ ทำรูปแบบใดแล้วมันอะไรครับ มีความไม่ฝืนความรู้สึกเราใช้วิธีการนั้นดีที่สุดนะครับ โอเคครับต่อไปในข้อที่ยี่สิบสองกันครับ สารละลายโพแทสเซียมเปอร์เอ่อสารละลายโพแทสเซียมไนเตรตเข้มข้น ศูนย์จุดแปด โมลต่อกิโลกรัมจะต้องใช้น้ำกี่กรัมในการเตรียมสารละลาย จากโพแทสเซียมไนเตรต สี่จุดศูนย์สี่ กรัม เอาละครับ เราก็ต้อง คืออะไรครับ น้ำแอร์โพแอร์โพแทสเซียมไนเตรตเท่ากับโมลโพแทสเซียมไนเตรตหารด้วยน้ำหนักของน้ำที่เป็นกิโลกรัม แทนค่า นะเราแอหารนะครับ เราได้ออกมาเป็นหาน้ำหนักมันซะ เราก็หาโมลมันซะเราจะได้ ศูนย์จุดศูนย์สี่ โมล ก็ ศูนย์จุดแปด เท่ากับ ศูนย์จุดสี่ หารด้วยน้ำหนักเป็นกิโลกรัม เราก็ได้ออกมา ศูนย์จุดศูนย์ห้า กิโลกรัมหรือ ห้าสิบ กรัมนั่นเองเปลี่ยนกิโลเป็นกรัมโดยเอาพันเข้าไปคูณเพราะฉะนั้นคำตอบก็เลยเป็นข้อที่หนึ่ง เห็นไหมครับ เราทำหน่วยซะ ให้ตรงกับตามนี้ตัวเลขมันก็จะง่ายไม่อะไรครับตัวเลขเยอะ ศูนย์เยอะตัดศูนย์เลื่อนศูนย์เยอะ อาจจะมีความผิดพลาดได้ง่ายเพราะนั้นตรงนี้แหละครับเป็นอีกอันหนึ่ง ที่เราอยากจะนำเสนอเพื่อให้นักเรียนใช้นะครับ เอาละครับในข้อที่ต่อไป ข้อที่ต่อไปจะเป็นในลักษณะอย่างไร เขาบอกว่าสารละลายโซเดียมไนเตรตเตรียมจากโซเดียมไนเตรตสิบเจ็ดกรัม ผสมกับน้ำ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบหกจุดสี่ กรัมสารละลายนี้เข้มข้นเป็นเศษส่วนโมลเท่าไหร่ เศษส่วนโมลหรือที่เรียกว่า mole fraction mole fraction ตัวนี้ใช้มากใน เรื่องของแก๊ส ใช้มากในเรื่องของ อ่า ความดันนะความดันย่อยนะเรื่องแก๊สนี่จะเป็นเรื่องอย่างมากหรือเรื่องของสารละลายเจือจางในเรื่องของในระดับสูงขึ้นไปนะครับจะมีเศษส่วนโมลเข้ามาเกี่ยวข้อง นะครับ โอเคครับ เรามีตัวเลขอันนี้อันดับแรกหาโมลซะก่อนของโซเดียมคือการเศษส่วนโมลเนี่ยเธอจะต้องหาโมลของตัวถูกและโมลของตัวทำมันไม่มีโมลของสารละลายโดยตรงนะครับ เราต้องหาโมลของตัวถูกและโมลของตัวทำก่อน ได้ ศูนย์จุดสอง น้ำก็ได้ เก้าจุดแปด โมล เพราะฉะนั้นเศษส่วนโมลก็เท่ากับ ศูนย์ โมลของตัวถูกละลายหารด้วยผลรวมของโมลตัวถูกบวกตัวทำ ก็คือโมลสารละลายก็ได้ออกมา ศูนย์จุดศูนย์สอง โมล อันนี้โมลตัดโมล เลยไม่มีหน่วย เพราะนั้นอันนี้ได้ ศูนย์จุดศูนย์สอง โมล อย่าลืมนะฮะหลักในการหาเศษส่วนโมล เราต้องหาโมลของตัวถูกโมลของตัวทำ แล้วมาแทนค่าลงในสูตรนะครับอันนี้เราก็จะได้ออกมาเป็น เศษส่วนโมลตัวนี้นะครับ และ ต่อไปนะครับ เขาบอกยี่สิบสี่น้ำส้มสายชูชนิดหนึ่งมีความหนาแน่น หนึ่งจุดหนึ่งสาม กรัมต่อซีซีระบุว่ามีกรดอะซิติกละลายอยู่ ร้อยละแปดโดยน้ำหนัก น้ำส้มสายชูนี้จะมีความเข้มข้นของกรดอะซิติกคิดเป็นกี่โมลต่อลิตร นะครับอันนี้เป็นการเปลี่ยนความข้นจากร้อยละโดยน้ำหนักหรือโดยมวล เป็นโมลต่อลิตรนะครับ เรามาดูว่าเราจะหาได้อย่างไร สูตรนะครับอันนี้จำเป็นจะต้องใช้สูตรเพราะถ้าเราไปทำเปลี่ยนทีละ step นั้นอย่างน้อยๆทำสาม step แต่เราใช้สูตรก็คือสิบคูณด้วยเปอร์เซ็นต์โดยน้ำหนัก คูณด้วยความหนาแน่นของสารละลายหารด้วยมวลโมเลกุลของตัวถูกละลายนะครับนี่ก็คือมวลโมเลกุลของกรดอะซิติกนั่นเอง สิบคูณแปดคูณด้วย หนึ่งจุดหนึ่งสามหารด้วยหกสิบ ได้ออกมา หนึ่งจุดห้าหนึ่ง โมลาร์ หรือโมลต่อลิตรถ้าเราใช้สูตรมันก็จะเร็วส่วนใหญ่ไม่ได้ออกเป็น ข้อเต็มๆที่จะหานี้โดยตรง ยกเว้นในอดีตเมื่อสามสิบเกือบสี่สิบปีที่แล้วมีการข้อสอบเข้ามหาวิทยาลัยที่หาเฉพาะการเปลี่ยนความเข้มข้นแต่ในปัจจุบันจะเป็นส่วนหนึ่งของข้อ ของการคำนวณหานะครับไม่ได้เป็นตัวหานี้โดยตรงแล้วตอบเลยนะครับเพราะเขาถือว่ามันง่ายเกินไป นะครับเอาละครับ เรามาดูในข้อต่อไป ข้อที่ยี่สิบห้า สารละลายกรดอะซิติกเข้มข้น หนึ่งจุดสอง โมลต่อลิตร จำนวนสามลิตรเติมน้ำลงไปอีกสิบสองลิตร จะได้สารละลายกรดอะซิติกที่มีความข้นกี่โมลต่อลิตร นะครับ เราจะต้องใช้ดังนี้เราจำเป็นจะต้องใช้สูตรนะครับ ซี หนึ่ง วี หนึ่ง เท่ากับ ซี สอง วี สอง แต่ในตำราของสสวทจะใช้เป็น เอ็ม หนึ่ง นะครับ M นั้นหมายถึงโมลาร์อันนี้ก็ C นี้ก็หมายถึงโมลาร์เช่นเดียวกันนะครับแต่เป็นสูตรทั่วๆไปของในเทคทั้งในและต่างประเทศนะฮะ อ่ะ เรามาดูนะครับเราก็แทนค่า สิบห้ามาจากไหนเพราะการบอกว่าเติมน้ำลงไปอีก แสดงว่าเราจะต้องไปหาปริมาตรของสารละลายเจือจาง สิ่งหนึ่งระหว่างปริมาตรเอ่อระหว่างสารละลายก่อนเจือจางกับหลังเจือจางเหมือนกันคือโมลของตัวถูกละลายนะครับ เอาละครับเราก็จะได้ออกมา ศูนย์จุดสาม โมลาร์ คำตอบก็เลยเป็นข้อที่สามนะครับเพราะฉะนั้นในพื้นฐานเนี่ยเป็นการที่จะหาแบบนี้นะครับง่ายๆเราได้ตรวจสอบว่าเรามีสูตรไหมเรารู้ concept ของ วี สอง ไหมเพราะ วี สอง เท่ากับ วี หนึ่ง บวกด้วย V ของน้ำนั่นเอง เอาละครับ ดูในข้อต่อไปยี่สิบหกครับ เมื่อผสมสารละลายโซเดียมไฮดรอกไซด์เข้มข้น ศูนย์จุดสี่ โมลต่อลิตร สามสิบ ลิตร นะ แล้วไอ้สามสิบซีซีโทษทีนะฮะกับสารละลายโซเดียมไฮดรอกไซด์ ศูนย์จุด สาม โมลต่อลิตรจำนวน ยี่สิบ ซีซี สารสารละลายผสมมีความเข้มข้นกี่โมลต่อลิตรอันนี้เป็นในเรื่องของสารละลายผสม สารละลายผสมก็จำเป็นจะต้องใช้สูตร เช่นเดียวกันเพื่อความรวดเร็ว นะฮะ อ่ะสูตรจะเป็นอย่างไร ก็คือ ซี หนึ่ง วี หนึ่ง บวก ซี สอง วี สอง เท่ากับ ซี สาม วี สาม นั่นเอง ก็เอาความข้นคูณปริมาตรความข้นคูณปริมาตร แต่ วี สาม เท่ากับ วี หนึ่ง บวก วี สอง นะครับ เราก็จะได้ออกมา ศูนย์จุดสามหก โมลาร์ นั่นเองก็คือต้องอยู่ระหว่าง ศูนย์จุดสี่ กับ ศูนย์จุดสาม นั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นคำตอบของเราก็คือข้อที่สองครับ นะฮะสูตรสารละลายผสม ซี หนึ่ง วี หนึ่ง บวก ซี สอง วี สอง เท่ากับ ซี สาม วี สาม เราจะบวกกี่สารละลายก็เพิ่ม C ซี วี เข้าไปเท่านั้นเอง แต่ถ้าเป็นเจือจาง ซี หนึ่ง วี หนึ่ง เท่ากับ ซี สอง วี สอง นะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้ต้อง ใช้สูตรเพื่อจะช่วยความรวดเร็วขึ้นเพราะถ้าเราไปมัวหาโมลโมลแต่ละตัว ว่าโมลของสารละลายที่ได้จากการผสมเท่ากับโมลของตัวถูกละลาย ที่ของสารละลายที่เรานำมาผสมกันแล้วย้อนกลับไปหาความข้นอีกมันก็จะทำให้เราชักช้า นะครับ เพราะข้อสอบมันเป็นข้อสอบแบบ speed นะฮะหรือบอร์ด โจทย์แบบต้องการความเร็ว เราจำเป็นจะต้องใช้สูตรลัดเราจำเป็นจะต้องจำสูตรให้ได้นะครับในอันนี้ เอาละครับ ต่อไปนะครับ ในข้อที่ยี่สิบเจ็ด เขาบอกว่าสาร X มีมวลโมเลกุลหนึ่งร้อยห้าสิบ จำนวน เจ็ดจุดห้ากรัม ละลายในเบนซีนห้าร้อยกรัมไม่เกิดการแตกตัว เค บี ของเบนซีน สองจุดห้าสาม องศาเซลเซียสกิโลกรัมต่อโมล จุดเดือดของเบนซีนเท่ากับ แปดสิบ จุดหนึ่ง สารละลาย X มีจุดเดือดเท่าใด อันนี้เป็นการหาจุดเดือดสารละลาย นะครับในเรื่องของสมบัติ colligative หรือสมบัติบางประการของสารละลายนะครับ ซึ่งมีการใช้ความข้นที่เป็นโมแลลด้วยนะครับ แต่เรานิยมใช้สูตรนะครับ ในการหา เค บี at delta ที บี เท่ากับ เค บี คูณด้วย ดับเบิลยู หนึ่ง คูณด้วยพันหารด้วย เอ็ม หนึ่ง หารด้วย ดับเบิลยู สอง นะครับ เราก็แทนค่า เค บี ดับเบิลยู หนึ่ง พัน เอ็ม หนึ่ง ดับเบิลยู สอง น้ำหนักของตัวทำละลายนะครับ ได้ออกมา ศูนย์จุดสองห้าสาม องศาเซลเซียส แต่เดลต้า ที บี นี้ เราจะได้จากจุดเดือดสารละลายลบด้วยจุดเดือดของตัวทำ ละลาย เพราะนั้นเราได้เดลต้า ที บี เราก็ย้ายข้างมาก็จะได้ออกมาเป็น แปดสิบจุดหนึ่ง บวกด้วย ศูนย์จุดสองห้าสาม ก็จะได้ แปดสิบจุดสองห้าสาม นั่นเอง นะครับ หรือเออนะฮะหรือจุดสามห้าสามนะครับอันนี้นะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เราต้องระมัดระวังตัวเลขกันนิดหนึ่ง นะครับ เดี๋ยวจะเผลอนะฮะ เพราะฉะนั้นในลักษณะแบบนี้เนี่ยเราก็จำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องอะไรครับ ระมัดระวังนะครับ อย่าลืมว่าเดลต้า ที บี ได้จากจุดเดือดของสารละลายลบด้วยจุดเดือดของตัวทำละลายนั่นเอง อ้าวคำตอบเป็นข้อที่หนึ่งครับ อันนี้เป็นในขั้นพื้นฐานเบื้องต้นอย่าลืมเมื่อไรก็ตามเธอหาจุดเดือดเธอต้องรู้เดลต้า ที บี นะฮะอย่าลืมนะฮะหาจุดเดือดต้องรู้เดลต้า ที บี นะครับ เรานิยมใช้สูตรนี้เข้าไปนะครับมันก็จะแทนค่าทีเดียวจบ นะฮะเอาละครับ ในข้อต่อไปข้อยี่สิบแปด สารละลายที่มีน้ำหนัก สามจุดแปด กรัมละลายในเบนซีน สองร้อยสี่สิบห้ากรัมจะมีจุดเยือกแข็งเท่าใด ถ้าน้ำมันละกรัมมีมวลโมเลกุลเท่ากับ หนึ่งร้อยห้าสิบสอง และเบนซีนมีจุดเยือกแข็งเท่ากับ ห้าจุดห้า องศาเซลเซียส ค่า เค บี ของเบนซีน สี่จุดเก้า องศาเซลเซียสนะที่จริงต้องมีกิโลกรัมต่อโมล นั่นเองนะครับ เอาละครับ ในตรงนี้ก็เหมือนกันกับ การหาจุดเดือด ต้องหาเดลต้า ที เอฟ ก่อน เช่นเดียวกันนะครับ สูตรแทบจะ ไม่แตกต่างเปลี่ยนจาก T เป็นเปลี่ยนจาก ที บี เป็น ที เอฟ เค บี เป็น เค เอฟ เท่านั้นเองส่วนประกอบอื่นเหมือนกัน แต่เวลาตั้งบวกตั้งลบของเดลต้าต้องระมัดระวังนะฮะถ้าเดลต้า ที เอฟ ต้องจุดเดือดไอ้จุดเยือกแข็งของตัวทำลายลบด้วยจุดเยือกแข็งของสารละลายนั่นเอง แทนค่าได้ออกมา ศูนย์จุดห้า องศาเซลเซียส เพราะฉะนั้น จุดเยือกแข็งสารละลายเท่ากับ ห้าจุดห้า ลบ ศูนย์จุดห้า เท่ากับ ห้า องศา เซลเซียส ยังไงก็ตามจุด เยือกแข็งของตัวทำละลายจะต้อง ต่ำกว่า จุดเยือกแข็งของเอ่อจุดเยือกแข็งของสารละลายต้องต่ำกว่าจุดเยือกแข็งของตัวทำลายมิฉะนั้นจะไม่เป็นการลดต่ำลงแต่ถ้าจุดเดือด ของสารละลายต้องสูงกว่า ตัวทำละลาย มิฉะนั้นจะบอกได้ว่ามันเข้มขึ้นมันอะไรสูงขึ้นไม่ได้ เพราะฉะนั้นก็ต้องระมัดระวังตรงนี้ นะครับ ถ้าคำตอบมากกว่า ห้าจุดห้า ผิด ถ้าคำตอบน้อยกว่า ห้า ถูก แต่ตัวเลขจะถูกไหมนั่นก็เป็นในเรื่องตอนที่เราคำนวณนะครับ ต่อไปครับ ข้อที่ยี่สิบเก้า จากการวิเคราะห์สารประกอบชนิดหนึ่งพบว่าประกอบด้วยคาร์บอน หก กรัม ไฮโดรเจน หนึ่ง กรัมกำมะถัน แปด กรัมข้อใดเป็นสูตร empirical ของสารประกอบนี้สูตร empirical หรือสูตรอย่างง่ายนั่นเองในตำราบางเล่มหรือในหนังสือเล่มเก่าๆก็ จะใช้สูตรอย่างง่ายแต่ในปัจจุบันนี้เปลี่ยนกลับมาอีกแล้วในเมื่อ สี่สิบ กว่าปีที่แล้วใช้สูตร empirical พอมาในยุคประมาณปี สองพันห้าร้อยสิบเก้า ถูกเปลี่ยนเป็นสูตรอย่างง่าย แล้วก็กลับมาอีกนะครับ แล้วก็แล้วแต่ละครับการจะกำหนดนะฮะ อ้าวละครับ ในการหาสูตรเนี่ย เราจำเป็นจะต้องหาจำนวนอะตอมของแต่ละ อะตอม แล้วมาหาอัตราส่วนอย่างต่ำเขาจะบอกข้อมูลเป็นมาตรฐานอยู่สามอย่าง คือหนึ่งน้ำหนักเปอร์เซ็นต์และน้ำหนักสารประกอบเพื่อให้หาน้ำหนักของธาตุนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้น เราก็จะในขั้นพื้นฐานนี่เขาให้น้ำหนักเราก็ต้องหาเป็นโมล นะก็คือเอาน้ำหนักหารด้วยมวลอะตอมหารน้ำหนักหารด้วยมวลอะตอมแต่ที่จริงต้องเปลี่ยนอะตอมแต่เนื่องจากว่า เราก็ต้องคูณด้วย หกจุดสอง คูณสิบกำลังยี่สิบสามเหมือนกันหมดก็ต้องตัดทิ้งเพราะฉะนั้นก็เลยไม่จำเป็นจะต้องเปลี่ยนเป็นอะตอมใช้โมลอะตอมนั่นแหละหาอัตราส่วนอย่างต่ำนะฮะอ่ะหารได้ออกมา ศูนย์จุดห้ ศูนย์ จุด ศูนย์จุดห้าหนึ่ง แล้วก็ ศูนย์จุดสองห้า เมื่อเราได้เป็นโมลอะตอมตัวนี้เอาตัวเลขน้อยสุดไปหารตลอดแล้วค่อยมาปรับกันทีหลัง เราก็จะได้สองต่อสี่ต่อหนึ่ง เพราะฉะนั้นสูตร empirical ก็ ซี สอง เอช สี่ เอส คำตอบก็เลยเป็นข้อที่สาม น้ำหนักหารด้วยมวลอะตอมหรือเปอร์เซ็นต์หารด้วยมวลอะตอมนั่นเองนั้นแล้วก็เอาตัวเลขน้อยสุดไปหารตลอด นะครับ เอาละครับต่อไปเป็นข้อที่สามสิบ จากการวิเคราะห์สารประกอบชนิดหนึ่งพบว่า หนึ่งจุดห้าศูนย์ห้า คูณสิบกำลังยี่สิบสามโมเลกุลประกอบด้วยคาร์บอน สี่จุดห้าหนึ่งห้า คูณสิบยกกำลังยี่สิบสาม อะตอมไฮโดรเจน หนึ่งจุดสองศูนย์สี่ คูณสิบยกกำลัง ยี่สิบสี่อะตอม ออกซิเจน หนึ่งจุดห้าศูนย์ห้า คูณสิบยกกำลังยี่สิบสามอะตอมข้อใดเป็นสูตร empirical เขาบอกมาเป็นจำนวนอะตอมแล้วง่ายไม่ต้องไปหาเป็นโมล เราเอาจำนวนอะตอมมาตัดทอนให้เป็นอัตราส่วนอย่างต่ำเลย อ่ะ เราก็จะได้ออกมาสามต่อแปดต่อหนึ่ง นะครับ คำสูตร empirical ก็คือ ซี สาม เอช แปด โอ คำตอบเป็นข้อที่สอง เพราะฉะนั้นในลักษณะนี้เขาหาสูตร empirical เนี่ยเน้นแล้วว่าหาอัตราส่วนอะตอมเมื่อมันเป็นอะตอมก็เอามาตัดทอนไม่ต้องทำเป็นโมลแล้วครับ แต่ถ้าเป็นน้ำหนักหรือเปอร์เซ็นต์โดยน้ำหนักเราต้องทำให้เป็นโมลซะก่อนนะครับเพราะนั้นอันนี้จบในช่วงที่สามนะครับของพื้นฐานเราเห็นว่ามันยังเป็นการหาโดยตรงไม่ต้องคิดมาก นะครับตัวเลขหารอย่าง ไม่ยากไม่ไม่ยุ่งยากนักเพราะฉะนั้นตรงนี้เราจะต้องทำให้ได้มากที่สุด สูตรอะไรที่เราเคยพูดหรือมองแล้วยังจำไม่ได้จำซะนะครับ